สวัสดีครับ Box สิบหก Music ครับ วันนี้พาดูงานอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นงานเปลี่ยน fret กีตาร์โปร่งนะครับ เดี๋ยวไล่ตั้งแต่ต้นคอเลยนะครับ fret คือไอชิ้นเงินๆนะครับ fret ตัวนี้มันเป็นวัสดุนิกเกิลนะครับ บวก silver แล้วก็มีการใส่สแตนเลสนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของโลหะธาตุนะครับ ถ้ามองไม่ออกว่าเปลี่ยน fret ไหนเนี่ย แสดงว่า fret มันดูกลมกลืนนะครับ มันดูสวยงามกลมกลืนกันดี ลำดับต่อไปของตัวนี้ก็จะทำการใส่สายนะครับ setup ตอนนี้ทาง shop ทำ radius ของตัวนี้แล้วนะครับ radius ของ saddle ตัวนี้ องศา สิบสี่ ตาม fingerboard สวยแล้วนะครับ สะพานสายตัวนี้คือสะพานสายนะครับกีตาร์ bridge เดิมทีเนี่ยไม้มันแห้งกรอบมากนะครับ ตอนนี้ทำการลงน้ำมันรักษาความชื้นของไม้นะครับ สังเกตดูนะครับ มันจะเงาสวยเลยนะครับ ยิ่งถ้าเป็นกลุ่มแบบ rosewood เกรดสูงๆนะครับ พวก rosewood หรือพวก Brazilian rosewood นะครับ เวลาให้ทาง shop ชักเงาขึ้นมันจะเงาเลยนะครับ มันจะเงาสวยเลย ตัวนี้ก็จะได้ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ก็ถือว่าสวยนะครับ ถือว่าสภาพดีขึ้นมากแล้ว เรื่องงาน fret เนี่ย ถ้าสงสัยเนี่ยเจอผมถามได้นะครับ เพราะบางทีผมพิมพ์หรือผมลงคลิปเนี่ยมันอาจจะไม่ชัด อาจจะไม่ได้ตอบปัญหาชัดเจนนะครับ แต่คิดว่าทำ fret มาเยอะจนประมาณหนึ่งแล้วนะครับ จนประมาณที่จะตอบคำถามได้แล้ว แต่บางเรื่องไม่รู้ก็เดี๋ยวจะไปถามผู้รู้มาให้นะครับ งาน fret ผมทำมาค่อนข้างเยอะครับ อย่างเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เฉพาะงาน fret อย่างเดียวเนี่ยทำไปหกตัวนะครับเมื่อวานนี้ จะเป็นงานของร้านค้านะครับ ร้านค้าที่เอาเขาเอาเข้ามาทำเพื่อปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบิวแล้วก็ขายนะครับ ลำดับต่อไปกีตาร์ตัวนี้นะครับ จะทำการใส่สาย setup นะครับ เดี๋ยวหลังการ setup เสียงกีตาร์เนี่ยจะดีนะครับ จะเต็มและกีตาร์จะเล่นง่ายนะครับ จะเล่นง่ายขึ้นมากเลย กีตาร์เนี่ยพยายามเปลี่ยนสาย setup ก่อนนะครับ เพื่อดูประสิทธิภาพดูเขาเรียกว่าดูน้ำเสียงของกีตาร์ก่อน การ setup เนี่ยมันจะเป็นการเรียกประสิทธิภาพของกีตาร์ให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ การ setup เราก็จะ setup เป็นค่ามาตรฐานก่อนนะครับ เครื่องมือที่ทาง shop ใช้เราใช้ SteelMax นะครับ เป็นเครื่องมือที่ luthier ทั่วโลกเรานิยมใช้กันนะครับ ส่วน setup ปีศาจหรือ setup ที่เป็นเหมาะเฉพาะบุคคลเป็น custom จริงๆ อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ การ setup ของของทาง shop เนี่ยแบ่งเป็น สอง ประเภท ประเภทที่ หนึ่ง คือ setup ให้ได้ค่ามาตรฐานนะครับ เป็น setup standard ส่วนการ setup ประเภทที่ สอง คือเป็น setup เป็นแบบ custom นะครับ custom เป็นคน by คนไปเลยทำเป็น case by case ไปเลย อันนั้นถามผมได้นะครับ ถ้าต้องการให้เสียงกีตาร์ดี ผมสามารถรีดประสิทธิภาพกีตาร์ได้ แต่ว่ากีตาร์เนี่ย เวลาพอมันรีดประสิทธิภาพถึงจุดจุดหนึ่งแล้ว บางตัวมันจะมี action ที่สูงขึ้นนะครับ อันนี้ต้องต้องเข้าใจแล้วต้องระวัง เพราะบางทีบางตัวอาจจะต้องปล่อยความโค้งคอให้มากกว่า neck relief ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง นิ้วนะครับ อันนี้เป็นข้อบังคับของมัน เพื่อให้ได้เพื่อให้ได้ wave เสียงที่ดังนะครับ เพื่อให้ได้ volume เสียงที่ดังขึ้น พอ volume เสียงที่ดังขึ้นการสั่นสะเทือน การสั่นพ้องมันจะดีขึ้นนะครับ แต่หลักใหญ่ใจความเนี่ยเซตให้ได้ข้อหนึ่งก่อนนะครับ คือการ set up standard อันนี้จะดีที่สุด อันนี้เป็นการ set up ที่ทาง shop แนะนำนะครับ ดีดีกว่า set up standard เนี่ยสบายแล้วนะครับ แล้วการ set up standard นะครับ ถ้าเราต้องการให้ action ขึ้นหรือลงนะครับ เราปรับคอนะครับ แค่คลิกเดียวมันจะขึ้นหนึ่ง step ลงหนึ่ง step ได้อย่างใจเราต้องการเลยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ